โปร์ถูกรางวัลที่ 1ได้นำไอ้ไข่ มาถวายวัดดัง คอหวยลุมส่องเลขเด็ดนะคะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมของช่องมือมหาเฮงนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำการไลฟ์สดเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ได้มา จะลองมารายงานข่าวให้ท่านผู้ชมของช่องมือมหาเฮงได้รับฟังเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้ก็มีข่าวจากหนุ่มสิงคโปร์ถูกรางวัลที่ 1ได้นำไอ้ไข่ มาถวายวัดดัง คอหวยลุมส่องเลขเด็ดนะคะ มีอยู่ว่า หนุ่มสิงคโปร์ได้มาไหว้ไอ้ไข่ที่วัดสว่างอารมณ์เป็นครั้งแรก นักธุรกิจชาวสิงคโปร์เคยถูกรางวัลที่ 1ของประเทศสิงคโปร์รับเงินไปหลายสิบล้านนะคะนำไอ้ไข่มาถวายวัดดัง ขณะที่บรรดาคอหวยไม่พลาด เลขเด็ด เสี่ยงโชคงวดวันที่1/9/63 นี้ วันที่ 27 สิงหาคม พศ 2563 ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ครอบครัวของนายวายซีนักธุรกิจสิงคโปร์ที่เคยมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภและแลกธนบัตรกับกุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟ แล้วนำธนบัตรที่แลกไปซื้อลอตเตอรี่ที่สิงคโปร์ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 1ของประเทศสิงคโปร์รับเงินไปหลายสิบล้านนะคะ วันนี้ได้พาครอบครัวและเพื่อนสนิทนำไอ้ไข่ และขนม น้ำแดง100 กว่าโหล และผลไม้หลากชนิด และนำประทัด 20,000 นัด มาจุดถวายให้วัดสว่างอารมณ์ จากการสอบถามนายวายซีนักธุรกิจ ชาวสิงคโปร์ได้เปิดเผยว่าในวันนี้ตนเองได้นำไอ้ไข่ขนาดบูชา 1.5 เมตร เนื้อโลหะลักษณะยืนพนมมือ มวยผมจุกมูลค่ากว่า 300,000 บาทนำมาถวายให้กับวัดเนื่องจากตนเองนั้นเคย มากราบไหว้กุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟและโชคดีกลับไปถูกรางวัลที่ 1ของสิงคโปร์ จึงตั้งใจนำไอ้ไข่มาถวายอาจารย์แป๊ะเพื่อตั้งไว้ที่วัดสว่างอารมณ์ให้บรรดานักเสี่ยงโชคได้มากราบไหว้ขอพรกันนะคะ ทั้งนี้ได้นำไอ้ไข่และก็เช่ารถตู้อัลฟามาถวายพร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้และประทัดมาจุดถวาย เป็นประเดิมก่อนที่จะให้สาธุชนและนักเสี่ยงโชคได้มาขอโชคลาภกัน พร้อมกันนี้นายวายซียังได้นำหางประทัด ที่จุดถวายกว่า 20,000 นัดออกมาโชว์ให้กับสาธุชน ที่เรียกร้องต้องการเห็นคือเลข 26 นะคะ ก็เป็นเลขที่สวยมาก นายวายซียังเผยอีกว่าแต่ก่อนครอบครัวของตนยากจน เคยเป็นเด็กวัด และก็อยู่ช่วยเหลือกิจการโรงเจในประเทศสิงคโปร์มาก่อนรู้ว่าความจนความรวยเป็นอย่างไร กว่าจะมาทำธุรกิจเล็กๆนำเข้าส่งออกกับประเทศไทยล้มลุกคลุกคลานเกือบเอาตัวไม่รอด เตรียมปิดธุรกิจ ช่วงที่เกิดโควิดที่ผ่านมา ธุรกิจมาติดอยู่กับประเทศไทยกับสิงคโปร์ไม่ได้จึงได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์ขอโชคลาภจากวัดทุกองค์ มาสิ้นสุดที่กุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟแลกธนบัตรกับน้องเก้าโดยไม่คิดว่าจะศักดิ์สิทธิ์ พอกลับจากไทยไปสิงคโปร์ได้ก็นึกได้ว่าแลกธนบัตรมา จึงนำไปซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่ ที่ประเทศสิงคโปร์ไม่น่าเชื่อว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจึงนำของมาถวายและขอสมัครเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แป๊ะซึ่งทำให้ครอบครัวลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง หากมาเมืองไทยทุกครั้งจะต้องมาขอพร อย่างไรก็ตาม สาธุชนที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ในวัดต่างฮือฮามาขอเลขประทัดที่นายวายซีมาจุดถวายคือหมายเลข 26 นอกจากเลขประทัดแล้วนักเสี่ยงโชค ยังไปลุมล้อมดูทะเบียนรถอัลฟาสีขาวที่นายวายซีขับและบรรทุกหุ่นไอ้ไข่มาถวายหมายเลขทะเบียน 9 กไก่รจุฬา 2182 กรุงเทพมหานคร และเวลาที่นำไอ้ไข่ขึ้นตั้งประกอบพิธีคือ 09.45 โดยแผงลอตเตอรี่ที่นั่นถูกบรรดาคอหวยและเซียนหวยต่างหาซื้อเลขเกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ไปหมดแล้วนะคะสำหรับไอ้ไข่ที่นายวายซีนำมาถวายไว้ที่วัดสว่างอารมณ์นั้นอาจารย์แป๊ะได้ประกอบพิธีเบิกเนตรตั้งชื่อว่าไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาล ก็รีบไปหาซื้อไว้นะคะ เดี๋ยวจะอั้นซะก่อน 26 กับ 82 นะคะ แต่เวลา 3 โมง 45 นาที ก็ไม่แน่ ก็เป็นตัวเลขที่สวยเช่นกัน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องมือมหาเฮงด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นแรงใจและกำลังใจที่จะทำช่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ